กราบเรียนท่านประธานสภา ประธานวุฒิสภาที่เคารพนะครับกับผมนายประภาส ปิ่นตบแต่ง กลุ่ม 17 นะครับหมายเลข 83 นะครับ ผมขออภิปรายสนับสนุนร่างพรบยกเลิกคำสั่งคสช. ที่ 14/2559 นะครับซึ่งในเชิงรายละเอียดผมเข้าใจว่าพี่น้อง นะครับสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายอย่างละเอียดแล้วนะครับผมเพียงแต่อยากจะขอย้ำนะครับในบางประเด็นนะครับแล้วก็จะเน้นย้ำไปที่ข้อสังเกตหรือข้อเสนอในส่วนท้ายนะครับก็คิดว่าจะให้เวลาในส่วนนั้นนะครับก็ในส่วนแรกนี่ผมก็เห็นด้วยอย่างมากนะครับว่า คำสั่งคสช.ที่ 14/2559 นะครับก็ เป็นคำสั่งที่ อาจจะเรียกว่าเป็นมรดกนะจากการรัฐประหารนะครับที่งดเว้น การบังคับใช้บทบัญญัติต่างๆในพรบการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ 2559 ขอโทษครับ 2553 นะครับซึ่งผมคิดว่าหัวใจหลักนะครับของพรบฉบับนี้ดังที่หลายท่านนะครับสมาชิกผู้ทรงเกียรติหลายท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าหัวใจอยู่ที่เรื่องของการบริหารงานแบบบูรณาการหรือในภาษาการบริหารรัฐกิจสมัยใหม่ก็คือการบริหารงานด้วยหลักคิดแบบภาคีสาธารณะนะครับที่ให้ภาคส่วนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมกันในการแก้ปัญหาโดยเฉพาะยิ่ง ผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ปัญหาเองนะครับได้เข้ามามีส่วนในการกำหนดนะทิศทางการวางแผน ในการ แก้ปัญหารวมถึงการดำเนินการแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นในแง่นี้นะครับผมก็เห็นด้วยนะครับว่า พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ การแก้ปัญหาด้วยมิติ ด้านความมั่นคงนะครับมิติเดียวคง ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้น ในการนำการแก้ปัญหานะครับ กลับมาสู่กิจการของพลเรือนนะครับและก็การบริหารงานในมิติของ ภาคีสาธารณะนะครับตามเจตนารมณ์ของพรบปี 2553 จึงเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นผมมีพอดีมีทางพื้นที่นะครับพี่น้องบางส่วนได้ ฝาก เรียนนะครับว่าผลกระทบที่เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในส่วนที่ ชาวบ้านหรือตัวแทนภาคส่วนต่างๆนะครับไม่ได้มีโอกาสทำหน้าที่ ในบทบาทของสภาที่ปรึกษาตามมาตรา 19 นะครับของพรบปี 2553 เนี่ยนะครับก็ มันนำมาสู่เรื่องของการเกิดโครงการต่างๆนะครับที่เป็นโครงการพัฒนานะครับที่ อาจจะด้านหนึ่งโครงการต่างๆเหล่านั้นก็เกิดขึ้นได้เร็วนะครับเพราะว่าการบริหารงานมีเอกภาพแต่ถ้ามองจากด้านชุมชนนะครับการมีส่วนร่วมของชาวบ้าน ผู้ได้รับผลกระทบนะฮะจาก โครงการพัฒนาต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะทำให้ ไม่มีตัวแทนที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการเป็นปากเป็นเสียงแทนนะครับอย่างเช่นประเด็นเรื่องของการประเมินให้มีการประเมินผลกระทบนะครับหรือการเยียวยาผลกระทบต่างๆอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเราคงเห็นตัวอย่างของกรณี นิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับพี่น้องต้องขึ้นมาเจรจา ใน กรุงเทพนะหรือที่มาชุมนุมที่หน้าทำเนียบนะจนกระทั่งเกิดการประเมินผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์หรือที่เรียกว่า SEA ต่างๆนะครับแล้วก็พี่น้องก็ยัง เมื่อเกิด โครงการประเมินผลกระทบนะฮะ เชิงยุทธศาสตร์นะครับพี่น้องก็ยังได้ ดำเนินการประเมินผลกระทบนะ SEA ภาคประชาชนควบคู่ไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นว่าบทบาทของสภาที่ปรึกษาซึ่งจะสามารถที่จะเป็นช่องทางให้พี่น้องได้ร้องเรียนได้ต่อรองได้เจรจาต่างๆพวกนี้นะครับมีบทบาทหน้าที่ ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ นอกจากนี้ยังมีโครงการอื่นๆนะครับที่พี่น้องเองก็ได้ฝากเรียนนะครับท่านประธานและก็ท่านสมาชิกนะครับว่า อย่างเช่นโครงการ โรงไฟฟ้าขนาดเล็กต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นจำนวน30โรงต่างๆเหล่านี้นะครับแน่นอนว่ามีฝ่ายที่ได้ประโยชน์นะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าในเชิงของการ เสนอมิติในเชิงด้านลบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ โดยอาศัยสภาที่ปรึกษาดังกล่าวนี้นะครับก็จะเป็นช่องทางที่จะเกิด ฉันทานุมัติต่างๆที่ทำให้ชุมชนกับโครงการพัฒนานะครับสามารถที่จะไปด้วยกันได้นะครับอันนี้ผมก็ขอยกตัวอย่างให้ท่าน ประธานนะครับและท่านสมาชิกวุฒิสภาได้เห็นถึงความสำคัญนะครับของการกลับคืนไปสู่พรบ 2553นะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับว่าจะมีประโยชน์อย่างไรนะฉะนั้นในส่วนสุดท้ายนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมก็อยากจะขอเสนอเป็นข้อสังเกตบางประการนะครับ เพื่อที่จะทำให้สภา ที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้มี ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยมีข้อสังเกตนี้นะครับก็คือในส่วนที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวแทนนะครับในสภาที่ปรึกษานะครับเนื่องจากสภานี้ก็ใช้ ใช้มาตั้งแต่ปี 2553 นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการทบทวนนะครับเกี่ยวกับ ตัวแทนต่างๆว่าครอบคลุมหรือยังนะครับอย่างเช่นเราควรจะ1ควรจะเพิ่มตัวแทนในกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ซึ่งปัจจุบันก็จะมีกลุ่มองค์กรต่างๆที่ดำเนินกิจกรรมโดยเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องสันติภาพและประเด็นอื่นๆนะครับในพื้นที่นะครับอย่างหลากหลายด้วยกันนะครับ2ผมคิดว่า ระบบ เลือกวุฒิสมาชิกเราคำนึงถึงกลุ่มวิชาชีพกลุ่มอาชีพนะความเชี่ยวชาญต่างๆนะครับซึ่งในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ก็มีลักษณะอาชีพเฉพาะอาชีพเกษตรกรประมงชายฝั่งประมงพื้นบ้านต่างๆเหล่านี้นะครับผมคงเสนอเป็นเพียงแนวความคิดว่า ถ้าจะพิจารณา สมาชิกสภาที่ปรึกษาให้มีตัวแทนที่ครอบคลุมมากขึ้นก็ควรจะคำนึงถึงใน กลุ่มอาชีพต่างๆเหล่านี้3นะครับกลุ่มอาชีพเปราะบางกลุ่มคนพิการหรืออื่นๆต่างๆพวกนี้นะครับ อันน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งไหมนะครับที่จะเพิ่มเติมเข้าไปในสมาชิก สภาที่ปรึกษาดังกล่าวนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีประเด็นนี้คงจะเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมากนะครับก็มีข้อเสนอว่า สมาชิกอาจจะมี จำนวนสักครึ่งหนึ่งไหมที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับ ผสมกับในส่วนแรกที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะเป็นการเลือกตั้งใน ระดับอำเภอนะฮะในจังหวัดต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่ มีการเสนอกัน ใน ครับขอโทษนะครับ ขออีกนิดนะครับท่านประธานครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าที่สำคัญคือ อยากจะ ให้พิจารณาถึงหน้าที่บทบาทสำคัญของสภาที่ปรึกษาแห่งนี้นะครับ ที่เรากล่าวถึงเนี่ยนะครับ ในการเป็นกระบวนการหรือกลไกในการพูดคุยเรื่องสันติภาพนะต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ สุดท้ายครับท่านประธานขออภัยด้วยนะครับผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับก็ใช้มาเป็นปี 53 นะครับถ้าเราดูที่มาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะครับปี 2560 เนี่ยนะครับในวรรค 2เนี่ยก็คือ เมื่อผ่านไป 5 ปีนะฮะรัฐก็สามารถที่จะ ประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่มีการทบทวนนะครับ ส่วนต่างๆที่ผมได้กล่าวไปด้วยนะครับแล้วก็อยากจะฝากว่าการทบทวนเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่พิเศษก็ควรจะมีการประเมินหรือทบทวนผลสัมฤทธิ์อย่างมีส่วนร่วมนะฮะให้มากที่สุดของผู้คนในพื้นที่ครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ